สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยทองกันต่อนะครับ วันที่ สิบแปด เดือนเก้านะครับผม อืม ตอนนี้ถ้าเราดูภาพใหญ่นะครับ เขาอยู่ระหว่างเส้นกด ทั้งขาขึ้น กับเส้นกดขาลงนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็น จุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะรอเขาเลือกทางก่อนนะครับ แล้วค่อยเล่นนะครับ ส่วนตอนนี้ time frame day เขาจบ bearish นะครับผม สร้างแนวต้านนะ สี่ชั่วโมงก็ ถ้าเที่ยงวันบ้านเราก็จบ bearish นะครับ ถ้าเราจบ bearish นะครับ จะกลายเป็นการสร้างแนวต้านนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ คือจะขึ้นไปก็มีโอกาสติดต้านนี้นะครับ สองร้อยกว่าจุดนะครับผม ถ้าจะเบรกลงก็ติดแนว trend line นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีไส้ซ้ายมือนะครับ ผมมองว่าถ้าจะเล่นสั้นอาจจะเล่นขึ้นน่าจะง่ายกว่านะครับผม เพราะว่ายังมี gap ที่แบบ gap ตรงนี้นะครับ ที่เหลือ เพื่อที่ว่าก่อนจะขึ้นไปชนเส้น trend line ขากดนะครับ แต่ด้วยความที่ อืมแต่จากที่ผม backtest มา ส่วนใหญ่เขาจะลงไปต่อเลยช็อตแบบนี้นะครับ ก็มีบ้างที่แบบเขาจะกลับมาเบรก แล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าเราดูสี่ชั่วโมงอะ เนี่ยเขาค่อยๆลงแบบนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้เขาติด เส้น trend line นะ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ อืม ถ้าเราตีใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย ติด trend line นะครับ ซึ่งจังหวะนี้ใครไม่ชัวร์ผมว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ส่วน จี เจ ผมว่าวันนี้น่าจะสวิงง่ายกว่านะครับผม time frame day นะครับ เมื่อวานจบ bullish นะครับผม ตอนนี้กำลังเทลงมานะครับ สี่ชั่วโมงก็ผมรอรับอยู่แถวนี้อยู่นะ เนี่ยเทลงมาตั้งแต่เช้าครับ บ่ายโมงมีข่าวนะครับ เงินปอนด์ไม่แน่อาจจะ ลากลงไปก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บ มีจังหวะกลับตัวนะครับ แล้วก็ลากกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ซ้ายมือเริ่มมีแนวรับนะครับ ส่วนจังหวะนี้ผมไม่เข้านะ เพราะว่าซ้ายมือตรงนี้นะครับ โล่งนะครับผม มีโอกาสที่จะลงต่อเห็นไหม ถ้าเข้าไปก็มีโอกาสโดนนะครับ ไม้แรกนะครับ สำหรับแผน จี เจ ผมมองว่าผมรอข้างล่างนี้นะครับ เนี่ย ว่าเป็นแนวรับระดับ time frame สี่ชั่วโมงด้วยนะครับผม เห็นไหม อืม ก็ถ้าพี่ๆคนไหนเทรดวันนี้ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะครับผม ขอบคุณครับ